สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ สัวัสดีครับสถาปนิกกันครับ
บ สวัสดีครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอห้วยแถลง
ห้วยแถลง
นะครับผมจังหวัดนครราชสีมานะครับผมก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับผมเป็นชาวต่างชาตินะครับผม
อ่าเป็นชาวต่างชาติครับ
ครับผมก็คือต้องขอขอบคุณนะครับผมที่ไว้วางใจให้ทาง J&P House ของเราได้ดูแลสร้างบ้านหลังนี้จนเสร็จเรียบร้อยครับพี่กันจะพามาดูทั้งภายนอกบ้านและภายในบ้านเอง
อืม
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าลูกค้านะครับผมมีส่วนร่วมในการตัดสินใจทั้งหมดเลย
มีส่วนรวม ใช่ครับผม
นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการเลือกกระเบื้องเองใช่ไหมครับสถาปนิกกัน
การเลือกกระเบื้องการเลือกสี
ครับผม
การเลือกอุปกรณ์ไฟทุกอย่างเลย
ตอนนี้นะครับผมผมกับสถาปนิกกันอยู่ทางด้านหน้าบ้านเองทางเข้าบ้านเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ประตูด้านหน้าบ้านนะครับผมสถาปนิกกันตรงนี้เป็นประตูอะไรครับผม
อ่าเป็นประตูไม้สักครับผมตัวเนี้ยลูกค้าก็เป็นผู้
ครับ
request เหมือนกันว่าอยากได้เป็นประตูไม้สักไม่ได้อยากเป็นประตูบานธรรมดาเนี่ย
อ๋อเป็นประตูไม้สัก
ใช่เป็นขนาดใหญ่พิเศษ
เปิดบานคู่เลย
เปิดบานคู่
มีกระจกลวดลายตรงนี้ก็สามารถเลือกได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
สามารถเลือกได้ครับ
อลังการ perfect มากแล้วนะครับผมท่านผู้ชมในส่วนของกระเบื้องด้านหน้าบ้าน
ใช่ อ่า
ลูกค้าก็เป็นคนเลือกลายทางสถาปนิกกับทีมงานก็ได้มีคำแนะนำเพราะว่าเราไปเลือกพร้อมกันกับลูกค้า
อ่า เลือกพร้อมกันกับลูกค้า
อ่าเลือกที่ร้านค้าชั้นนำต่างๆนะครับผมสถาปนิกการตรงเนี้ยครับผมเขาเรียกว่าอะไรนะครับผมผนังตกแต่งเหรอครับผม
อ่าหินกาบครับผมตัวนี้หินกาบสีดำ
หินกาบ นะครับผมตรงนี้ลูกค้าเป็นคนเลือกเหมือนกันใช่ไหมครับ
ตัวนี้ลูกค้าเป็นคนเลือกเหมือนกันครับผม่
อาครับผมผมสังเกตไม่ว่าจะเป็นลายไม้
อ่าลายไม้
ต้องบอกเลยว่า J&P House ของเราก็คืออันเนี้ยเป็น signature ก็คือเราทำ handmade ขึ้นมา
เราทำ handmade ให้ได้เลย
แล้วก็ของเจ้าของบ้านเองมีส่วนในการเลือกเฉดสี
อ่า
ว่าจะเลือกเป็นสีเข้มอ่อน
ลูกค้าแจ้งได้เลย
ใช่ใช่ครับผมอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ทางด้านหน้าบ้านก็คือเป็นหน้ามุกแล้วกันตั้งแต่หน้าบ้านคือกว้างตามคอนเซปต์จริงๆที่ผมทราบมาว่าก็คือลูกค้าชอบกว้างสูงโปร่งแล้วก็ทุกห้องนอนหรือว่าห้องในบ้านก็คือกว้างมีขนาดใหญ่
อ่า มีขนาดใหญ่
นะครับผมโถงหน้าบ้านก็ตรงนี้สามารถนั่งเล่นได้ผมทราบมาว่าตอนตอนที่เรามาดูวิศวกรคำนวณให้โอเคบ้านควรหันไปทางนี้ทิศทางแดดลมฝนเนี่ยผมจะได้ให้ให้รู้ว่าฟังก์ชันห้องนอนตรงเนี้ย
อ่า
ควรอยู่ตรงนี้ห้องครัวตรงอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยครับผม
ใช่ครับผม
สแตนเลสด้วย
และสังเกตอะไรไหมสแตนเลสอ่ะมีความเอียงๆเพื่อเวลานั่งอ่ะเพื่อความสบายอ่าเราสามารถนั่งพิงได้เลย
อืม อ๋อใช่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  ใช่ครับผม
เอียงตามสรีระ
ตรงนี้คือดีมากแล้วเราก็ยังกุกระเบื้องทางด้านด้านบน
อืม
ครับผมไม่ว่าจะเจอฝนเจอแดดอันนี้คือทำความสะอาดได้ตลอดเวลาคือทำความสะอาดง่ายด้วย
ทำความสะอาดง่ายครับ
ใช่ครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของตกแต่งในส่วนของการตัดสินใจของเจ้าของบ้านเพราะว่าบ้านหลังนี้เป็น contemporary ใช่ไหมครับสถาปนิก
เป็น contemporary
กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำนะครับผม
อ่าสามห้องนอนสองห้องน้ำแล้วก็สองที่จอดรถครับผม
ครับผม สองที่จอดรถยังมีในส่วนของห้องรับแขกด้วย
ใช่
แล้วก็มีในส่วนของห้องครัวซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปชมทางด้านในกัน ครับสถาปนิกกันตอนนี้นะครับผมเราก็พามาชมด้านในบ้าน ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณ hallway หรือว่า living room นะครับผมซึ่ง living room เนี่ยด้านหน้าบ้านเอง ไปจนถึงด้านหลังก็คือขนาดใหญ่จริงๆ ก่อนอื่นต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ เพราะว่าเจ้าของบ้านเริ่มมีการย้าย มีการสั่งซื้อเฟอร์นิเจอร์หรือว่าอะไรต่างๆ เริ่มเข้ามาที่จะเข้ามาในบ้าน
อ่า
นะครับผมตรงนี้นะครับผมเป็นในส่วนของห้องรับแขกนะครับผมคุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่ามีขนาดทั้งกว้างและสูงโปร่ง
ว่า สูงโปร่ง
นะครับผมตามคอนเซปต์ใช่ไหมครับสถาปนิกกัน
ตามคอนเซปต์และเราก็ยังให้ฝ้าหลุมถึงสองจุดด้วยกัน
อ่ามีฝ้าหลุมครับผม
ตรงเนี้ยลูกค้าก็สเปคได้เหมือนกันว่า
ครับ
อยากได้ฝ้าหลุมได้สองหลุมเพราะว่าถ้าเป็นหลุมเดียวเนี่ยห้องก็จะดูตันไปหน่อย
ครับ ตันไปหน่อยเพราะว่าในห้องเนี่ยคือมีขนาดค่อนข้างใหญ่จริงๆนะครับผมตามการใช้งานของของเจ้าของบ้านที่ที่มีการปรึกษา
ใช่
มีการติดแอร์
อาแอร์ฝ้าเพดาน
แอร์ฝ้าแอร์ฝ้าเพดานนะครับผมท่านผู้ชมห้องตรงนี้นะครับผมเรามีการให้ออกแบบ built-in ตรงนี้หมายถึงว่ามีการกำหนดฟังก์ชันว่าอยากจะ built-in ตรงนี้ให้ J&P House ทำในส่วนของผนังตกแต่งเนี่ยไว้รอได้ไหมสำรองปลั๊กไฟตรงไหนอะไรเงี้ยผมเราก็พร้อมที่จะดูแลในจุดๆนั้นทุกจุดเลย
ใช่
ตั้งแต่ออกแบบอะคือยังไม่มีหน้าต่างใช่ไหมครับผม
อ่า ยังไม่มีหน้าต่างครับผม
อ๋อ นะครับผม
ใช่แต่แต่ทีเนี้ยลูกค้าแจ้งความต้องการมาว่า
ครับ
อยากจะติดงานศิลปะอ่าเหลือพื้นที่
อ๋อติดงานศิลปะ
เหลือพื้นที่ตรงนี้ไว้หน่อยทางเราก็เลยดีไซน์ว่าทางนั้นน่ะขยับหน้าต่างออกข้างและมีช่องแสงด้านบน
ครับ อ๋อครับผม มีช่องแสงมีหน้าต่างซ้ายขวา
เพื่อให้ไม่ทึบเกินไปและตรงเนี้ย
เพื่อนครับ
มันก็จะเด่นขึ้นมาด้วยเพราะมีหน้าต่างล้อมรอบ
นะครับผมคือเดินเข้าหน้าบ้านมาโอ้โหเห็นมังกร
จะเห็นสิ่งนี้ก่อนเลย
เห็นผนังตกแต่งต่างๆแล้วก็ตรงนี้ครับสถาปนิกกันผมสังเกตประตูห้องนอนทุกทุกห้องนอนเลย
อ่าตัวนี้
ยังเป็นลายอันนี้คือเป็นบ้านผมเองหรือว่าผมอยากสร้างบ้านผมสามารถเลือกลายได้ไหมครับ
อ่าอยากได้เป็นประตูไม้
อ๋อประตูไม้
เป็นประตูไม้แบบไหนแล้วก็ลวดลายไหน
ครับผม
ทางเราจัดให้ได้เหมือนกันครับ
ครับผมเพราะว่าในในบ้านที่เราไปรีวิวเองอะครับบางท่านเขาไม่ได้ใช้เป็นไม้สัก
อ่า
อันนี้คือไม้สักเท่าที่ผมจำได้เลย
ตัว ตัวนี้เป็นไม้สัก
อ่าเป็นไม้สักก็คือเลือกลายเลือกเฉดสี
เลือกลายเลือกเฉดสีได้เลย
นะครับผมถึงแม้ว่าบ้านอื่นๆจะไม่ใช้ไม้สักเราก็ยังมีประตูอื่นๆที่เราให้ลูกค้าเลือกได้เหมือนกัน
ใช่เราไม่ได้แค่เป็นประตูธรรมดานะประตูไม้เราก็มีให้เหมือนกันและลวดลายแจ้งได้เลยครับผมเราสามารถทำให้ได้
ใช่ ใช่ครับ ครับผม ขนาดด้วยเหมือนกัน
ขนาดได้เหมือนกันครับ
นะครับผมก็ในส่วนของประตูลายไม้หรือว่าประตูไม้สักเนี่ยก็ตั้งแต่ห้องนอน master เลยห้องนอนหนึ่งห้องนอนสองห้อง
อ่า
living อะไรเงี้ยครับผมเราก็ติดตั้งตามที่เจ้าของบ้านต้องการนะครับผม
อ่า
ตอนนี้เราก็อยู่ห้อง Master Bedroom ครับโจทย์จากลูกค้ามาว่าอย่างไรบ้างครับสถาปนิกกันครับ
อ่าห้องเนี้ยลูกค้ามีความต้องการที่จะให้ห้องเป็นห้องกว้างแล้วห้องเนี้ยเราออกแบบเป็นห้องขนาดใหญ่พิเศษ
ครับ ครับ นี่ ใช่ครับ
นี่เชิญมาดูวิวตรงนี้ครับ
เดี๋ยวหลังจากที่เราเนี่ยที่ผมเดินมาดูผมสังเกตได้ว่าฝ้าฝ้าสูงมากแล้วก็
ฝ้าสูงสามเมตร
อ๋อสูงสามเมตรเลย
ห้องจะรู้สึกโปร่งใช่ไหมครับประตูขนาดใหญ่ที่ลูกค้า จัดสระว่ายน้ำไว้ตรงนี้ใช
จากที่ผมเห็นนะครับผมก็คือฝั่งเนี้ยยังไม่มีอะไร
่
แต่ว่าในอนาคตถ้าเกิดมีสระน้ำออกมาแล้ว ผมคิดว่าวิวห้องนี้จะสวยมากเลยครับผม
ใช่แล้วจะมองเห็นเป็นไร่สวนพืชนา
ครับ อ่า
ตรงนี้จะได้สัมผัสธรรมชาติสัมผัสลมสัมผัสอะไรเต็มที่เลย
ครับผม
ออกแบบไว้เปิดหน้าต่างได้เต็มที่ได้เลยครับ
คือรองรับสำหรับการใช้ในอนาคตด้วย เรานึกถึงในอนาคตที่ลูกค้าต้องการใช้งาน
ใช่
ครับผมแล้วก็ฝั่งนี้ครับสถาปนิกการผมเห็นว่าในส่วนของประตูด้านหน้าบ้านเองก็สามารถเปิดออกได้
เชื่อมต่อกับระเบียงหน้าบ้าน
ครับผม
แล้วตัวเนี้ยเป็นประตูขนาดใหญ่เหมือนกันและลูกค้าขอเพิ่มความต้องการคือประตูมุ้งลวด
อ๋อมีมีใส่มุ้งลวด
ใช
อ่าก็คือรับลมรับลม
่สามารถ
เดี๋ยวเรามาดูทางด้านไฮไลท์ห้องนี้ครับสถาปนิกกัน
ห้องแต่งตัว
อ่าห้องแต่งตัวซึ่งแบ่งสัดส่วนจากห้อง master bedroom ได้เป็นอย่างดีครับพี่กัน
เราแบ่งสัดแบ่งส่วนให้ห้องเนี้ยลูกค้าสามารถเก็บเสื้อผ้าเก็บอะไรได้เลย
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็จะสังเกตได้ว่าไฟได้ใส่เป็น dimmer
อ่าตัว dimmer ตัวเนี้ย
อ่ามี dimmer ด้วย
ลูกค้าขอเพิ่มเป็นพิเศษ
ครับผม
ทางเราก็สามารถจัดให้ได้ครับขอเพียงแค่แจ้งความต้องการมาอ่า
อ่าอันนี้คือหรี่แสงสว่าง
ลองที่เราไฟเนาะ ใช่เราสามารถหรี่ได้
ครับผม ได้
ลูกค้าสามารถแจ้งได้ว่าต้องการจุดไหนบ้างตำแหน่งไหนบ้างและสีอะไรบ้าง
ครับ สเปคไว้ตั้งแต่ก่อนเริ่มก่อสร้างถูกต้องไหมครับ
อ่า สามารถสเปคไว้ได้ครับแล้วทางเราจะจัดการให้ได้เลย
อ่า นี่ดีมากดีมากเลยครับ ตรงนี้ก็เป็น walk-in closet master bedroom มี walk-in closet แล้วก็ทางเข้าห้องน้ำรู้สึกว่าแบ่งโซนแล้วก็ กว้าง อันนี้ลูกค้าของเราก็ได้สเปคให้สถาปนิกการออกแบบก่อนหน้านี้ ว่าอยากมีพื้นที่ในการตู้เสื้อผ้า
อ่าวางตู้เสื้อผ้าเก็บของ
ครับผม เก็บของได้ตามฟังก์ชันการใช้งาน ต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับบางท่านที่สนใจจะสร้างบ้านครับผม ไม่จำเป็นว่าจะต้องมี walk-in closet อาจจะเป็นห้องพื้นที่ส่วนตัว
อ่า
อาจจะเป็นออฟฟิศเล็กๆ อย่าลืมนะครับผม J&P House ของเรา custom รับสร้างบ้านตามสั่ง
ได้ตามใจลูกค้าเลย
อ่าได้ตามใจจริงๆไปพี่กันเดี๋ยวพาชมห้องน้ำนิดนึงครับผม
ไป เดี๋ยวเชิญชมพนางครับ
อันนี้คือ Master Bathroom
ห้องเนี้ยอย่าลืมนะว่าห้องนอนอ่ะเรา
ครับ
take view คุณอาบน้ำคุณตื่นเช้ามาคุณโอ้คุณเห็นสายลมและแสงแดด
เออ โอ้โห แล้วในอนาคตมีมีสระน้ำอีก
ใน ใช่ตรงนี้มีสระน้ำอีก
โอ้โห ครับ
ใช่และระดับความสูงที่เราออกแบบอ่ะคือระดับหัวคนเพราะฉะนั้นอ่ะถ้ามองมาจากนอกบ้านอ่ะ
ครับ ครับ
เขาจะไม่เห็นเราแต่เราสามารถ
อ๋อ
take view แล้วมีความเป็นส่วนตัวได้ในบริเวณนี้เพราะด้วยระดับความสูงที่เราออกแบบมาแล้วว่าอยู่แค่ระดับหัว
ใช่ใช่ครับผม ระดับระดับศีรษะระดับศีรษะ
ใช่ระดับศีรษะพอ
กระจกเป็นเป็นสีเขาเรียกเป็นสีชาแล้วกันเนาะ
ใช่ ใช่
ตัดช่วยตัดแสงทำให้รู้สึกไม่ร้อนนะครับ
ช่วยตัดแสง
ก็ยังมีในส่วนของซิงค์แล้วกันออกแบบมาเป็นแบบคู่ มี cabinet นะครับผมชั้นล่างไว้สามารถเก็บของได้นะครับผมผมชอบอ่างจากุชินี่มากเลย
ในส่วนของอ่างเนี่ย
ครับผม
ถ้ามีพื้นที่กว้างพอเราสามารถติดให้ได้
อืม ครับ
ลูกค้าแจ้งมาได้เลยว่าต้องการอ่างแบบไหน
ครับผม
เดี๋ยวทางเราจะจัดการให้จะเราทางเราจะประสานงานผู้ผลิตให้
ผู้ผลิตผู้จำหน่าย
ใช้ผู้ผลิตผู้จำหน่าย
ครับผม เพราะว่าเรามีการเดินท่อ เดินระบบน้ำร้อนอะไรเงี้ยผมในการก่อนที่จะเริ่มติดตั้งก่อนที่จะเริ่มครับผม
ใช่ ใช
แล้วเราก็มีการสำรองปลั๊กไฟจุดต่างๆ
่
ที่ลูกค้าต้องการใช้งาน เพื่อให้พร้อมต่อต่อต่อเฟอร์นิเจอร์ ต่อสิ่งที่อำนวยความสะดวกของเจ้าของบ้านที่เข้ามาครับผม บางบ้านหรือว่าบางครอบครัวเองไม่ถนัดใช้เป็นอ่าง และด้วยขนาดของห้องน้ำส่วนมากของห้องน้ำของประเทศไทยของเราเนาะหรือว่าที่ใช้กันทั่วไป
ใช่
standard ก็จะมี shower
อ่า
มีสุขภัณฑ์นะครับผมแล้วก็จะมี
มีสุขภัณฑ์
sink เป็นแบ่งเป็นสามส่วน
ใช่
อ่าแล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือ shower นี้เลยครับ
ตัว shower ตัวนี้
ครับตรงนี้พิเศษอย่างไรบ้างครับผม
ตัวนี้นะครับจะแบ่งเป็นสอง สองฟังก์ชันก็คือเป็นเป็นอาบน้ำปกติที่เราสามารถหยิบได้
ครับ สองฟังก์ชัน อ่าหยิบได้
หรือถ้าลูกค้าชอบความเป็นอาบน้ำแบบเหมือนแบบอาบเรามี
อ๋อสายฝนครับผม
rain shower สามารถเลือกได้ใช้ทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็น
อ๋อเราเราเรามีติดทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็นเลย
ใช่เลยถ้าเกิดลูกค้าบางคนไม่ถนัดการใช้น้ำอุ่นอยากให้เป็นน้ำร้อนได้เลยอ่ะ
ครับผม ครับผม ครับผม
ตัวเนี้ยเราสามารถออกแบบให้ได้ทำได้เหมือนกัน
อ๋อครับผมเพราะว่าเรามีการเดินท่อแยกก็คือเป็นเป็นน้ำร้อน
ใช่
โดยเฉพาะก็ท่านผู้ชมจะสังเกตได้ว่าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นอ่าเพราะว่าเราติดตั้งระบบน้ำร้อนไว้ครับสถาปนิกกันผมยังเห็นช่องวางของด้วยอะไรต่างๆที่ที่เจ้าของบ้านใช้งานก็สามารถวางในช่องนี้ได้
ใช่ เราเลยออกแบบให้เป็นชั้นวางของแบบที่เป็นงานก่อเลย
ใช่ใช่แล้วแล้วผมก็อย่างที่เราพากันไปดูทุกหลังอย่างเจ้าของบ้านก็คือเป็นผู้เลือกกระเบื้องเป็นผู้เลือกลายแล้วอยากติดตั้งตรงไหนอะไรเงี้ยผมสถาปนิกออกแบบทีมงานเข้าทำปฏิบัติงานให้ตรงตามคอนเซปต์ที่ตรงตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการ
ใช่ อ่า
ครับผมยังมีกระจกอย่างที่สถาปนิกกันบอก
อืม
มีกระจก take view นะครับผมทั้งสองด้าน
ขอแค่แจ้งเราเราออกแบบให้ได้เลย
ขอแจ้งจริงๆขอแจ้งจริงๆครับสถาปนิกกันครับผมสังเกตได้ว่ากระเบื้องมีขนาดใหญ่มาก
ใช่ลูกค้าอยากได้แบบไหนเราออกแบบให้ได้เลย โอ้เมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบครับ
ๆเมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบ
สองเมตรสี่สิบ มีช่างติดตั้งให้เหมือนกันตัวเนี้ยลูกค้าเป็นผู้ร่วมออกแบบด้วยกับเรา
ครับ อ๋อเลือกกระเบื้องออกแบบ
ใช่ เลือกกระเบื้องและเลือกทิศทางการติดตั้ง
ใช่ ตัดสินใจ
ใช้ผู้ตัดสินใจร่วมออกแบบร่วมกัน
ออกแบบ จุดไฮไลท์อีกนิดนึงสถาปนิกกันครับทำไมในห้องน้ำถึงมีแอร์ด้วย
ติดแอร์ให้ได้เหมือนกัน
ติดแอร์ในห้องน้ำ
แม้แต่ในห้องน้ำ
ท่านผู้ชมปกติเราจะไม่ค่อยเห็นหรืออาจถ้าที่เห็นก็อาจจะเป็นตามห้างตามคาเฟ่ต่างๆในห้องน้ำในส่วนของ
ใช่ ใช่
Master Bedroom ครับผมแล้วก็ในส่วนของ Master Bathroom Walk-in Closet
ใช่ Walk-in closet
อ่าประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมห้องต่อไปกันครับ จบห้อง master ไปนะครับผมเราก็ยังไม่หมดไฮไลท์หรอกครับท่านผู้ชมมีสิ่งที่อยากจะรีวิวมากเพราะเราร่วมเดินทางกันมาอย่างตั้งใจในการสร้างผลงานในส่วนของห้องนอนรับแขกอันนี้เป็นห้องนอนที่สองและสาม
ใช
อ่าทำไมผมถึงพูดคำว่าและสามเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับผมสถาปนิกกันครับผมก็คือห้อง
่
guest bedroom ของเรานี้ผมรู้สึกว่า ไม่ต่างจากห้อง master เลย
ไม่ต่างเลยครับผม
ใหญ่เหมือนกันท่านผู้ชม ผมเดินจนสุดห้องเลย
ขนาดนะ
เหมือนห้อง master อีกห้องหนึ่งจริงๆ
อยู่ได้สบายๆเลยครับผมห้องนี้
ใช่ครับผม แล้วก็มีกระจกรอบทิศทางครับ
มีกระจกขนาดใหญ่พิเศษเหมือนกัน
ใช่ครับ
เรื่องแสงเรื่องอะไรนี้ไม่ต้องเป็นห่วงเลย
เพียงพอเลย
เพียงพอเลยใช้ได้สบายๆเลย
ใช่ใช่ครับผม ใช่ครับ
ทั้งบานด้านหน้าหรือแม้แต่บานข้างๆเราก็ยังออกแบบให้เป็นบานขนาดใหญ่
ครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องไหนๆนะครับผมทางลูกค้าตัดสินใจเกี่ยวกับปลั๊กด้วย ในส่วนของปลั๊กไฟที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับผม
ตำแหน่งปลั๊ก
อย่างอันนี้ทางสถาปนิกทางทีมงานได้สำรองไว้เกี่ยวกับการใช้งาน อันนี้อย่างเช่นมีปลั๊กทางด้านซ้ายขวา
อ่าปลั๊ก
หัวเตียงอาจจะมี
ปลั๊กหัวเตียง
วางโคมไฟในอนาคตของของผู้ใช้งานของเจ้าของบ้าน
ใช่
อย่างเช่นทางนี้ลูกค้าต้องการแจ้งว่ามีทีวีทางด้านปลายเตียงนี้นะครับผมสถาปนิกกัน
ใช่ ตัวนี้ทีวี
มีอยากได้เป็น dimmer อ่าเหมือนห้อง master นะครับผมก็เราก็สำรองไว้ให้ทุกอย่างเลยอ่าและก่อนหน้านี้ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นห้องนอนสองและสาม
ใช่ อ่า
เดี๋ยวมาดูทางนี้ดีกว่า
ทางนั้นคืออะไรครับผม
ท่านผู้ชม ทางนี้เป็นห้องน้ำพอเปิดประตูสไลด์แบบนี้มายังเจอห้องน้ำที่มีขนาดใหญ่ครับไม่ไม่แพ้ห้อง master bathroom เลย
ใช่
ครับผมก็แทบจะเป็นห้อง master แทบจะทุกห้องจริงๆมี
เนี่ยนอนได้เลยอ่ะใหญ่ขนาดเนี้ย
ใช่ครับผม ลูกค้านะครับผมเจ้าของบ้านติด cabinet เหมือนกันทางด้านใต้ มีสอง sink นะครับผม
มีสองซิงค์เหมือนกันเลย
มีกระจกนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญขออนุญาตท่านผู้ชมนิดนึงครับ มีมีไฟตรงนี้ด้วยสถาปนิกกันเดี๋ยวผมให้ดู ครับผม
เรามีซ้อนไฟซ่อนให้
มีไฟซ่อนด้วยนะครับผมซึ่งตรงนี้ครับผมคือลูกค้าสเปคไว้
ลูกค้าสเปคไว้ครับผม
ใช่ครับผมว่าอยากให้มีอะไรบ้างแล้วเราก็สร้างตามสั่งให้ออกมาได้ตรงใจมากที่สุดครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำห้องนอนที่หนึ่งหรือห้องน้ำห้องห้องน้ำแรก เราก็ยังติด tempered glass
อ่าฉากกั้นออกเลย
ที่เป็นขนาดใหญ่ ก็คือแข็งแรงทนทานนะครับผม
แข็งแรงทนทานครับโอ้ชั้นวางของนี่เราให้เราให้ทุกห้องเลย
ใช่ ทุกห้องให้ทุกห้องทุกบ้านนะครับผมแล้วก็ยังมีในส่วนของอช่องลมระบายอากาศที่มีขนาดใหญ่ นะครับผมมี
น่า
shower ขนาดใหญ่เหมือนกัน แต่ผมก็ยังสังเกตได้ว่าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นครับสถาปนิกกัน
บ้านหลังเนี้ยเดินน้ำร้อนทั้งหลังเลย
ครับ อ๋อคือ
คุณจะไม่เห็นเลยเครื่องทำน้ำอุ่น
ครับ ลูกค้าของเรานั้นเป็นชาวต่างชาติด้วย
เป็นชาวต่างชาติครับ
ก็คือเราก็เลยทำให้ทุกอย่างนะครับผมดูสูงโปร่งและกว้าง โถสุขภัณฑ์ยังมีช่องรองรับวางสิ่งของ แล้วก็ยังมีในส่วนของวางกระดาษชำระ
อ่า
ตรงนี้นะครับผมมีรีโมทมีซ็อกเก็ตปลั๊กไฟต่างๆสำหรับที่ต้องการใช้ไฟภายในห้องน้ำอ่า
แล้วห้องเนี้ยถึงเราจะไม่ติดแอร์แต่ว่าเราติดพัดลมให้ได้
ครับ เราติดพัดลมเพดาน
คุณไม่ต้องกลัวร้อนแม้จะอยู่ในห้องน้ำคุณสามารถเปิดพัดลมเย็นๆได้เลย
ใช่ยังมีหน้าต่าง airflow ทั้งวันเลยคือไม่รู้สึกว่าร้อนครับสถาปนิกกัน
ยังมีหน้าต่าง ขอแค่ลูกค้าแจ้งความต้องการมาเราจัดให้ได้เลย
ใช่ เนี่ยชอบสโลแกนนี้จริงๆครับ
ใช่ ห้องนอนที่สอง
ครับ
และ
ห้องนอน
ที่สาม
ที่สามก็คืออันนี้ครับผมเป็นห้อง connecting เป็น connect มาจากห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามนะครับผมก็คือใช้งานได้อย่างสะดวกเลย ก็คือแบ่งสัดส่วนไม่ว่าจะเป็น น้ำหรือว่าอะไรจะไม่มีทางกระเซ็นเข้าห้องเพราะว่าเราได้ drop พื้นลงมาเป็นการ drop step ตรงบริเวณที่ shower ก็เหมือนกันเรามีการ drop step นะครับผมเพื่อที่ไม่ให้มีน้ำไหลย้อนออกมาทางด้านห้องนอนนะครับผมไม่ใช่เป็นห้องนอนก็ได้นะครับผมอาจจะเป็นออฟฟิศอาจจะเป็นห้องรับแขกหรือว่าเก็บของอะไรต่างๆขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านได้เลย
ถูกต้องครับ แล้วถ้าสังเกตอะไรอย่างหนึ่งไหม
ครับ
ไฟอ่ะจะสีไม่เหมือนกัน
อืม
ลูกค้าสามารถแจ้งได้เลยว่า
ครับ
อยากได้ไฟตรงไหน
อ่า
ถึงแม้จะเป็นคนละสี
ครับผมท่านผู้ชมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทั้งสามห้องแล้วกัน
อ่า
ห้องนอนหลักแล้วก็ในส่วนของห้องนอนสองมีห้องน้ำในตัวที่
ใช่
connect กันแล้วก็ในส่วนของห้องนอนที่สามไว้สำรองรับแขกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นๆกันครับ สถาปนิกกันเราอยู่กันที่ห้องสุดท้ายของบ้านหลังนี้ห้องสุดท้ายก็จริงแต่ยังไม่จบนะครับผม
ห้องสุดท้าย ยังไม่จบ
มาเดี๋ยวเราพามาชมฝั่งนี้นะครับผมสถาปนิกกันห้องนี้นะครับผมเป็นห้อง
ห้องซักล้างครับผมห้องซักรีด
ห้องซักล้างอ่า ครับผมตอนนี้ของเจ้าของบ้านเองก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามาแล้ว
อ่าเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามาแล้ว
มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามาห้องนี้นะครับผมยังยังแบ่งสัดส่วนอย่างเช่นในอนาคตซักผ้าในห้องนี้ได้เลย
ซักผ้าในห้องนี้ได้เลย
แล้วก็ในส่วนของท่อระบายน้ำเองก็เราก็ต่อไว้ให้หมดแล้ว
เราต่อไปให้หมดแล้วครับผม
ใช่ใช่ครับผมห้องนี้มา kitchen สถาปนิกกันครับ kitchen ผมชอบมากเลยที่เจ้าของไอเดียเจ้าของบ้านอยากได้แบบว่ามี island มีพื้นที่ในส่วนของการ built-in ตรงนี้ตู้เย็นทางด้านนี้เองเราสำรองปลั๊กไฟสำรองในส่วนของท่อน้ำทิ้งใช่ไหมครับสถาปนิกกัน
อ่าตัวท่อน้ำทิ้งแล้วตัวเนี้ยสามารถใช้น้ำร้อนได้เหมือนกัน
ใช่ครับ แจ้งว่าสามารถใช้น้ำร้อนน้ำเย็นได้ทั้งหลังใช่ครับ
ไม่จำเป็นต้องเป็นในห้องน้ำ
มี island ตรงนี้นะครับผมที่เจ้าของบ้านนั้นสั่งมาก็ตรงนี้ครับผมผมทราบมาว่าเป็นในส่วนของพัดลมดูดอากาศเวลาเปิดตรงนี้ขึ้นมานะครับผมก็สามารถระบายควันเนี่ยเพราะว่าเราต่อท่อครับออกจากนอกบ้านได้เลย
อ่า ใช่ออกกับพื้นเราสามารถดูดเข้าไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
และสามารถออกนอกบ้านได้เลย
ในอนาคตเจ้าของบ้านไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังไหนถ้าต้องการก็แจ้งเราได้ว่า
แจ้งได้เลย
มี island ตรงกลางนะสเปคไว้ให้เรานะครับผมทางสถาปนิกหรือว่าทางทีมงานเองจะได้ดูแลในจุดสำคัญต่างๆทางด้านนี้มีฟังก์ชันครบเลยมี cabinet มีตู้เก็บของ
ใช่แล้วสำรองจุดปลั๊กไฟให้ทั้งหมดเลยครับผม
ใช่ครับมีเตาอบนะครับผมส่วนห้องครัวก็ประมาณนี้นะครับผมก็คือครบฟังก์ชันการใช้งานเองในส่วนของสิ่งสำคัญต่างๆที่เจ้าของบ้านนั้นใช้งานได้อย่างสะดวกไม่ว่าจะเป็นห้อง storage room หรือว่าห้อง laundry นะครับผมห้องซักล้างนะครับผมเราก็ทำออกมาได้อย่างเต็มที่จริงๆนะครับผมเราดูแลให้เหมือนสร้างบ้านของเราเองใช่ไหมครับสถาปนิกกัน
อ่า ใช่ เราออกแบบเหมือนดูแลบ้านของเราเอง
อืม ครับผมแล้วนี่ก็เป็นในส่วนของภายในบ้านทั้งหมดที่เราพาชมมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นห้อง living room นะครับผมห้องนอนหนึ่งห้องนอน
อืม
master นะครับผม
อ่า
ห้องนอนสองและสาม
สองและสาม
แล้วก็ทั้งสองห้องน้ำแล้วก็ผมทราบมาว่ามีโรงรถอีกนิดหน่อยด้วย
นี่โรงจอดรถครับผม
อ่ามีโรงจอดรถครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ครับผมสถาปนิกกันหลังจากที่เราดูฟังก์ชันทางด้านในบ้านทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว
อืม
สถาปนิกกันครับผมสังเกตได้ว่าตรงเนี้ยมีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน
ใหญ่มากครับผม
ครับผม
ทางเนี้ยเราดีไซน์ให้เป็นสองที่จอดรถ
ครับ อ๋อสองที่จอดรถครับ
แล้วด้วยความที่ลูกค้าเป็นฝรั่งเนาะ
ครับ
ลูกค้ามักจะใช้โรงจอดรถในการเก็บอุปกรณ์ต่าง
อ๋อผมเข้าใจแล้วก็คือลูกค้าต้องมีการเริ่มย้ายเข้ามาครับผมแต่เราก็อยากรีวิวผลงานอะเราก็คือทำตามความต้องการของลูกค้าจริงๆนะครับผมเดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูทางด้านนี้นะครับสถาปนิกกันครับผมเรายังมีประตูทางด้านหลังหลังโรงจอดรถเนี่ยครับผม
ๆอ่าเริ่มย้ายเข้ามาแล้ว อ่าหลังโรงจอดรถ
อันนี้ไว้ทำอะไรบ้างครับผม
อ่าประตูตัวเนี้ยเราสามารถเปิดออกไป
ครับ ครับ
เราไม่จำเป็นต้องมีทางเข้าออกทางเดียวเรามีทางเข้าออกได้หลายทางทางเนี้ยเราออกแบบเพื่อ
อ๋อครับ
ให้สามารถเดินไปด้านหลังบ้านได้
ก็คือเดี๋ยวต่อไปนะครับผมก็จะมีมีทางเดินทางด้านหลังบ้าน เดินโดยที่ไม่ต้องผ่านทางด้าน หรือว่ารบกวนผู้อาศัยภายในบ้าน เปิดประตูเนี้ยไปทางด้านหลังบ้านได้อีกฝั่งหนึ่ง
ได้เลยครับ
นะครับผมก็คือสะดวกต่อการใช้งานจริงๆโรงจอดรถอย่างที่สถาปนิกการแจ้งก็คือเพียงพอสำหรับ สอง คัน สาม คัน ผมว่ามอไซค์ก็ยังจอดได้เลย
โอ้มอไซค์ยังจอดได้เลยสบาย
นะครับผมสำรองปลั๊กไฟในอนาคตที่เจ้าของบ้าน
ๆเผื่อ
ได้สเปคไว้ให้
อ่าเผื่อลูกค้าอยากมีงานอดิเรกซ่อมรถตัวระบบเครื่องทำน้ำร้อนอะ
ครับ ครับ
ลูกค้าขอเก็บไว้ในโรงรถ
อ่าเก็บไว้ในโรงรถครับ
เรา ก็สำรองจุดไว้ให้เช่นกันตัวเนี้ยจะเป็นระบบหม้อใหญ่ที่ใช้ได้ทั้งบ้านและใช้ได้ทั้งบ้าน
ครับ จุดเดียวใช้ได้ทั้งบ้านไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำเอ่ย ซักล้างห้องครัว
ห้องน้ำ อ่าห้องครัวได้หมดเลย
นี่นะครับผมก็คือแค่แจ้งความต้องการตั้งแต่เริ่ม
ใช่
เขียนแบบออกแบบ
ใช่
ก่อนก่อสร้างและระหว่างก่อสร้างเราก็มีการอัปเดตมีการพูดคุยกัน ทั้งในบ้านนอกบ้านเอง หรือว่าในส่วนในอนาคตก็ให้เจ้าของบ้านได้ตัดสินใจต่อว่าอยากทำอะไรเพิ่มนะครับผมทำสุดความสามารถเหมือนที่สร้างบ้านของเราเองนะครับผมครับผมท่านผู้ชมก็ประมาณนี้สำหรับบ้านสไตล์ contemporary นะครับผมมีสองอาที่จอดรถ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำที่เป็น connecting กัน หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถงที่เป็นห้องรับแขกขนาดใหญ่นะครับผมก็คือฟังก์ชันการใช้งานตามสั่ง
ตามสั่งเลยครับ
นะครับผมโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาไปชมบ้านหลังไหนรีวิวอย่างไร แต่ละบ้านเนี่ยครับผมมีคอนเซปต์ไม่เหมือนกัน ส่งต่อไอเดียให้เราเป็นคนสร้างเนาะจะมีเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมมีความสุขมากครับที่ได้เห็นบ้านหลังนี้เสร็จใช่ไหมครับสถาปนิก
เสร็จสมบูรณ์ครับ
เสร็จสมบูรณ์ครบถ้วนจริงๆครับฝากติดตามกันด้วยนะครับว่าจะพาไปหลังไหนนะครับผม J&P House ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ